สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนฟุตบอลทุกท่านครับพบกับผม Football Life ครับ งอเงียงอเงียเพิ่งตื่นนอน เพิ่งแอบแช่งชาวบ้านเข้ามา <laughs> เป็นยังไงครับเมื่อคืนนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ อาร์เซนอลพบกับเบรนท์ฟอร์ดก็ เป็นทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับที่บุกไปเก็บ1คะแนนจากเอมิเรตส์สเตเดียม ก็กลายเป็นว่าตอนนี้นะครับอาร์เซนอลเนี่ยเล่นไปแล้ว32 นัดนะครับ32 นัดเหลืออีก 6 นัด แล้วก็เหลืออีก 18 คะแนนให้เก็บ ก็กลายเป็นว่าปืนใหญ่เนี่ยนะครับตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ 10 คะแนนนะครับเพราะว่าเก็บได้เพิ่มอีกคะแนนเดียวก็เป็น 63 ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยมี 73 นะครับ ก็ คงรู้กันแล้วนะครับถ้ามองจากทฤษฎีตอนนี้คือจำนวนนัดมันน้อยลงเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้าย ตามหลักทฤษฎีถ้าลิเวอร์พูลเก็บอีก 9 คะแนนนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนะ9ชนะ 3 นัดรวดหรือเป็นการ ชนะเสมออะไรก็ตามนะครับที่มันสามารถที่จะ เหนือกว่าปืนใหญ่ได้นะครับพูดมาถึงตรงนี้ก็ต้องบอกว่า ไม่ว่าจะเอาหลักทฤษฎีการสมคบคิด เรื่องอะไรประเด็นอะไรนะครับ มาพูดเพื่อให้ The Kop ทั่วโลกเนี่ยเกิดความหวั่นวิตกก็คงจะยากครับเพราะว่า อย่างที่ผมเคยทำคลิปพูดบ่อยๆว่า ทุกๆคะแนนนะครับทุกๆคะแนนที่อาร์เซนอลเสียไป นั่นมันยิ่งจะทำให้การเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลเนี่ยเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปดูว่าลิเวอร์พูลจะทำได้ตามเป้าหรือไม่ได้เพราะว่าคะแนนที่มันช่องว่างขนาดนี้กับจำนวนนัดที่เหลือตอนนี้ ทุกอย่างมันเป็นใจให้ลิเวอร์พูลหมดนะครับอย่างเกมเมื่อกลางสัปดาห์ก่อนที่ผมทำคลิปไปเมื่อครั้งก่อนว่า อาร์เซนอลเปิดเอมิเรตส์สเตเดียมถล่มเอาชนะเรอัลมาดริดไป 3-0 มันก็เป็นผลดีกับลิเวอร์พูล โดยอ้อมนะครับโดยอ้อม เพราะว่ามันจะยิ่งทำให้อาร์เซนอลเนี่ยรู้เป้าหมายของตัวเองชัดเจนมากขึ้นว่าควรจะต้องไปโฟกัสกับรายการอะไรนะครับอะไรที่มันแบบ สามารถที่จะจับต้องได้นะครับฟุตบอลแบบน็อกเอาท์แบบ ฟุตบอลถ้วยมันน่าจะเหมาะกับอาร์เซนอลตอนนี้ซึ่งแน่นอนผมว่าแฟนปืนใหญ่เองถ้าเกิดอาร์เซนอลได้เข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้เป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ผมว่าแฟนอาร์เซนอลไม่มีอะไรต้องเสียดายและผิดหวังนะ กลับกันถ้าเกิดเป็นลิเวอร์พูลเหมือนกันนะย้อนกลับไปเมื่อปี 2019 สิครับ ลิเวอร์พูลแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ ด้วยจำนวนคะแนน 1 คะแนน แต่1คะแนนที่ว่ามันยังไม่เจ็บใจเท่ากับเมื่อเราเหลือบไปมองดู คะแนนในอันดับเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล ลิเวอร์พูลเก็บได้สูงสุดถึง 97 คะแนน แต่แมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บได้ถึง 98 คะแนน ซึ่งมันเฉือนกันแค่คะแนนเดียว นี่มันก็เจ็บปวดมากพอ แต่ลิเวอร์พูลสามารถที่จะ จบฤดูกาลนั้นด้วยการเอาชนะ ท็อตแนมฮอสเปอร์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ นะครับ แม้ว่าในปี 2018 จะแพ้เรอัลมาดริดมาแบบหน้าเคกกะโหลกนะครับ จากความผิดพลาดของลอริสคาริอุสก็ตามนะครับ แต่ลิเวอร์พูลก็แข็งแกร่งที่จะกลับมาเป็นแชมป์ UCL ในปี 2019 เป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปี 2020 นะครับ เรียกว่าแชมป์โควิด ไม่ใช่ เป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปี 2019 เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในปี 2020 2021 2022 อาจจะ2020 2021 อาจจะแบบ ดิ่งเหว เพราะว่าตัวหลักบาดเจ็บเยอะนะครับ แล้วก็มีลุ้นแชมป์อีก ได้ 93 แต้มได้ 90ได้ 92 ใช่ไหมได้ 92 หรือ 93 เนี่ยก็แพ้แมนซิตี้คะแนนเดียว คือคะแนนของลิเวอร์พูลที่แพ้แมนซิตี้นี่คือแบบ เกิน 90 อ่ะ แต่ยังแพ้แต่ยังไม่ได้แชมป์นะครับ บางปีอาจจะได้ถ้วยดับเบิลแชมป์แต่เป็นถ้วยแบบ FA คัพ คาราบาวคัพนะแต่ก็คือมีถ้วยแชมป์ให้ได้จับต้อง ได้ สัมผัส บรรยากาศในการลุ้นแชมป์อยู่ทุกฤดูกาลในยุคของ JK นะครับ เพราะนั้นอาร์เนอร์ชล็อตมาแม้ว่าถ้วยต่างๆจะค่อยๆหล่นไป หายไป แต่กับแชมป์พรีเมียร์ลีกกำลังอยู่ใน control อยู่ในมือของลิเวอร์พูลเรียกว่าไม่ต้องไปยืมจมูกใครหายใจนะครับไอการที่เชียร์แช่งทีมอื่นให้พลาดเนี่ยก็เพียงแค่เราอยาก จะให้ทีมรักของเราทีมเชียร์ของเราเนี่ย เป็นแชมป์ได้เร็วที่สุดนะครับอ่ะ พูดมาถึงตรงนี้ก็ต้องบอกว่าทุกคนคงดูแล้วแหละนะครับเมื่อคืนผมก็นั่งดูในครึ่งหลังเนาะเพราะว่าผมเลิกงานเที่ยงคืน ผมก็มานั่งดูอาร์เซนอลเนี่ยตั้งแต่ครึ่งหลังเป็นต้นไปอ่ะนะครับประมาณเที่ยงคืนครึ่งกว่าๆเป็นต้นไป ก็จนบอลจบว่าสรุปอาร์เซนอลก็มายิงได้ประตูจากโทมัสปาเตจากเกม counter attack นะครับแล้วก็ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดก็มาตีเสมอได้จาก วิซ่านะครับแม้ว่าจะเงียบๆแต่ก็ยิงได้สวย ปาเตเองก็เจ็บนะครับเบนไวท์เจ็บกาเบรียลมากาเยสเจ็บกองหน้าเคซุส ไคฮาเวสเจ็บโทมิยาสึเจ็บ แต่ก็ได้บูกาโยซาก้านะครับ มาตินโอเดนการ์ดกลับมาแล้วก็มีหัวใจแดนกลางอย่าง ดีแคนไรซ์ที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ในเกมเล็กแรกกับเรอัลมาดริดนะครับเพราะนั้นกลางสัปดาห์นี้ กลางสัปดาห์สงกรานต์เนี่ยนะครับอาร์เซนอลจะต้องยกพลบุกไปเยือน เรอัลมาดริดก็แน่นอนครับว่าปืนใหญ่จะต้องทำให้มั่นใจว่าจะผ่านได้ แพ้ได้ 2-0 3-1 4-2 แพ้ได้เข้ารอบแพ้ 3-0 ต่อเวลาพิเศษ นะครับ แล้วถ้าแพ้4ลูกก็ตกรอบ ซึ่งผมมองแล้วเนี่ยถ้าอาร์เซนอลเน้นๆนะครับแม้ว่าจะเสีย กองหลังตัวหลักอย่างกาเบรียล มากัลเญสไปแต่ก็ยังมีซาลิบาอยู่นะครับ มีคิวิอออยู่ ตัวอื่นอยู่แต่ช่วยกันเล่นเกมรับให้ดีโต้กลับ counter attack ได้ดีๆ ผมว่าเรอัลมาดริดก็แย่เหมือนกันนะอย่าลืมว่ากองหลังของเรอัลมาดริดก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรหรอกนะครับเชื่อผมสินะเพราะนั้นในลาลิก้าก็ยังภาวะผวังเพราะเมื่อคืนนี้บาร์เซโลนาก็ชนะด้วยเพราะนั้นตอนนี้มาดริดเหมือนกับเจอศึก2ด้านในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอาจจะ จิตใจอาจจะมาไม่เต็มร้อยก็ได้เพราะว่า ในลาลิก้ามัน ก็ยังพอวัดยังพอสูสีกับบาร์ซ่าอยู่แต่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยมันเหนื่อยที่ต้องมา ขับเคี่ยวล่อ4ประตูกับปืนใหญ่ถามเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลนี่ก็เคยทำให้ดูแล้ว แต่มาดริดจะทำได้หรือเปล่าผมไม่รู้นะครับอันนี้ต้องรอดูเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราต้องโฟกัสกันก็คือคืนนี้ครับลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์เจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งสถิติค่อนข้างเหนือกว่านะครับโดยเฉพาะการเล่นที่แอนฟิลด์ จังหวะสถิติของโมซาลาห์นะครับก็เหนือกว่านะครับแล้วยิ่งมาบวกกับช่วงจังหวะที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลประกาศต่อสัญญาโมฮาเหม็ดซาลาห์ไปอีก2ปีนะครับจำนวนตัวเงินไม่ต้องไปพูดถึงหรอกนะครับจะเท่าไหร่มันก็สมควรที่ บังโมจะได้ นะครับแล้วก็เจ้าตัวเองส่วนตัวนะครับมีสถิติยิง เวสต์แฮมเนี่ยถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดน่าจะยิงสูงถึง13ประตูจาก17นัดที่เจอกับเวสต์แฮม เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นการฉลองนะฉลอง สัญญาฉบับใหม่ของบังโมกับ เวสต์แฮม นะครับยิงพา ลิเวอร์พูลเนี่ยเก็บ3แต้มพร้อมกับทิ้งห่าง อาร์เซนอลไปเป็น13คะแนนผมเชื่อว่าคืนนี้ถ้าลิเวอร์พูล เก็บ3คะแนนเหนือเวสต์แฮมได้นะครับต้องใช้คำว่าโอกาสเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ย 99.99% ตอนนี้ผมอาจจะให้แค่ 99% นะแต่ถ้าชนะได้คืนนี้จะต้องมีเศษทศนิยมนะครับ 99.99% นะครับแน่นอนตัวความพร้อมผู้เล่นก็โกนาเต้อาร์เนอร์ชลอตบอกแล้วว่าที่เปลี่ยนตัวออกในเกมที่แพ้ฟูลแลมนัดก่อนไม่ได้มีปัญหาเรื่องการสภาพร่างกายเรื่องของการเล่นดีเล่นไม่ดีนะครับแต่เป็นเรื่องของการที่ชลอตต้องการให้นักเตะที่มี ความสามารถในการลุ้นทำประตูได้มากกว่าโกนาเต้ลงมานะครับก็เลยเปลี่ยนโกนาเต้ออก นะครับ เพราะฉะนั้นเกมกับเวสต์แฮมคืนนี้ฟันไดโกนาเต้ก็ลงคู่กันอลิซอนน่าจะพร้อมแล้ว แบ็กซ้าย ลับโบนะครับแม้ว่าจะมีความผิดพลาดในเกมกับฟูลแลมแต่ความเป็นผู้นำของเขา ก็น่าจะยังได้รับโอกาสอยู่ก่อนคอตตาซิมิกัสนะครับ ส่วนทางขวาคอนเนอร์แบดลีย์ก็คงต้องกลับมาประจำการเพราะว่าในเกมกับฟูแล่มก็ได้ลงมาเคาะสนิมแล้วนะครับหรือจะเป็นเจเรลคอนซ่าก็ได้หรืออาจจะเป็นเคอร์ติสโจนส์ออกสตาร์ทก่อนก็ได้ถ้าเกิดชล็อตต้องการ make sure ว่าสภาพร่างกายของคอนเนอร์แบดลีย์ฟิตเต็มร้อยแล้วหรือยังนะครับ แดนกลางเขาคิดว่าคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับทางด้านของแรนกราเฟนแบกอเล็กซิสแมคอลิสเตอร์โดมินิกโซบอสไลก็คงออกสตาร์ทปัญหาเนี่ยคงทางกองหน้าด้านขวาก็คงเป็นบังโมที่เพิ่งต่อสัญญาใหม่ไปนะครับ แล้วก็ทางตัวเป้ากับแดน หน้าด้านซ้ายตัวรุกด้านซ้ายเนี่ยก็น่าสนใจนะครับผมเดาว่าหลุยส์ดิอาซ ที่โดนพักในเกมนัดที่แล้วก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงส่วนหน้าเป้าต้องมาแย่งกัน3คนนะครับโชต้ากักโปและหลุยส์ดิอาซมองมาถึงตรงนี้ต้องวัดที่เรื่องของสภาพความฟิตครับ นะเรื่องของสภาพความฟิต ไม่ใช่หลุยส์ดิอาซดาวินนูนเยสนะครับดาวินเรื่องของความฟิตผมว่าน่าจะฟิตกว่าโชต้าและกักโป แต่เรื่องข้อด้อยของเขาคือ ความมั่นใจในการสังหารประตูซึ่งเป็นจุดเด่นและ ความคาดหวังของแฟนๆสำหรับกองหน้าตัวเป้านะครับไอ้ตรงเนี้ยดาวินนูนเยสก็อาจจะเป็นตัวเลือกคนสุดท้าย รองจากดิโอโกโชต้าและโคดี้กักโปก็เดี๋ยวรอลุ้นกัน 2 ทุ่มคืนนี้ผมตั้งใจว่าจะพากเสียงแต่จะไหวไม่ไหวก็เดี๋ยวต้องมารอลุ้นเพราะนั้น คืนนี้ไม่มีอะไรครับนอกจากต้องบอกว่าลิเวอร์พูลต้อง3คะแนนที่แอนฟิลด์เท่านั้นไม่มีอะไรที่ต้องมา หวั่นเกรงหรือหวั่นวิตกอะไรแม้ว่าเวสต์แฮมเองนะครับจะได้ผู้จัดการทีมใหม่เป็นโทมัสแฟรงค์ซึ่งเป็นไม่ใช่โทมัสแฟรงค์ประธานโทษเป็น เกรแฮมพอตเตอร์ใช่ไหมเกรแฮมพอตเตอร์แหละ ก็คือเป็นอดีตผู้จัดการทีมของไบรตันและอดีตผู้จัดการทีมของเชลซี นะครับมากลุ่มบังเหียนขุนค้อนเวสต์แฮมต่อจากโลเปติกีที่โดนปลดออกไป ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับว่าลิเวอร์พูลต่อหน้าเดอะค็อป จะเก็บ3คะแนนที่แอนฟิลด์ได้หรือเปล่าเพื่อการขยับเข้าใกล้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เร็วที่สุดนะครับจบเกมนี้เล็กนัดต่อไปลิเวอร์พูลจะไปเยือนเลสเตอร์ทีมซึ่งน่าจะตกชั้นไปแล้ว แล้วก็น่าจะตามด้วยเกมที่เล่นที่แอนฟิลด์เจอกับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับคือ ผมเชื่อว่าถ้าลิเวอร์พูลเก็บ3คะแนนเหนือ ขุนค้อนได้คืนนี้นะครับจะทำให้ปืนใหญ่ถอดใจแล้วก็ต้องไปโฟกัสใน แชมเปี้ยนส์ลีกอย่างเต็มตัวไม่ต้องมาแบบจัดตัวกักๆเมื่อคืนนี้ยังมีการแบบเอา กัปตันทีมมาร์ตินโอดิการ์ดพักเอาคนนั้นคนนี้พักนะครับมีการสลับสับเปลี่ยนช่วงท้าย โดนตีเสมอ 1-1 ก็มีการถอดดิแคนไลส์ออกไปพักนะครับยังมีการหมุนเวียนเพื่อรักษาสภาพความฟิตของตัวหลักเพื่อดวลกับเรอัลมาดริดอยู่เพราะฉะนั้นถ้าลิเวอร์พูลเก็บ3คะแนนเหนือเวสต์แฮมได้คืนนี้ทุกอย่าง น่าจะเรียบร้อยแม้ว่าตามทฤษฎีโอกาสของอาร์เซนอลจะยังมี แต่ภาคปฏิบัติ ลิเวอร์พูล เดินหน้าสู่แชมป์ลีกสูงสุดของประเทศสมัยที่ 20 Never give up you will never walk alone แล้วพบกันคืนนี้ครับ 2 ทุ่มกับพ่ออุ้ม Football Life ช่วงพากย์เสียงสดครับพี่น้อง